สวัสดีครับพวกผมบ๊อบบี้เอ่อเราเจอกันตอนเช้ากันเหมือนทุกๆวันแหละ อาจจะช่วงนี้แหละ อ่ะอย่าอย่าคิดว่าช่องผมเป็นช่องเกมนะ ให้คิดว่าเป็นช่องที่มานั่งคุยกันซะมากกว่าเพราะ ส่วนตัวก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็นช่องเกมเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนมาพูดมาบ่นซะมากกว่าภายในช่อง อันเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ อาจจะไม่แปลกอะสำหรับอ่าคนบางคน อ่ะคนถ้ามีคนดูนะ ถ้าคนสงสัยก็ อ่าคอคอผมพัง ผมชอบนอนตากลมไงนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ตื่นมาแล้วก็คอไปเลย เจ็บคอมาก ตอนนี้เริ่มเจ็บคอนะแต่ เป็นคนพูดมาก การเจ็บคอสำหรับเราอะไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้ แต่ไม่ชอบไม่ชอบเวลาเจ็บคอเวลากินน้ำแล้วไม่สบายคอมากเลย อะอะอาจจะฟังดูแปลกนิดหน่อยนะแต่ตอนผมเจ็บคอผมจะชอบล้วงล้วงเข้าไปในคอเช็คว่ามันมีอะไรติดคอหรือเปล่า มันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติของคนอื่นหรอกแต่สำหรับผมผมเป็นแบบนั้นจริงผมล้วงเข้าไปเลยแบบ ล้วงเข้าไป <laughs> หาว่ามีอะไรติดคออยู่ไหม มันแย่มากนะในความเป็นจริงอะแล้วแล้วพอทำแบบนั้นมันก็เจ็บคอมากกว่าเดิมด้วย แต่วันนี้ผมมาเช้าหน่อยเพราะผมตื่นอ่าผมตื่นอันอาจนอนเวลาผิดด้วยแหละแล้วก็เลยตื่นเช้า ผมนอน ผมนอน ประมาณสามทุ่มแล้วผมก็ตื่นตีสาม แล้วจากนั้น ผมก็ยาวเลย น่าจะไม่สบายจริงๆนั่นแหละไม่ใช่แค่เจ็บคอแล้ว คนอื่นเขาเป็นหวัดตอนหน้าหนาวอะไรพวกนี้ไง ผมไม่เป็นผมเป็นตอนหน้าร้อน
みんなの願いは私が守る。
เราแหกกฎทุกมิติเลยเป็นตอนหน้าร้อน ไม่เป็นหน้าหนาว ก็ไม่ได้ยินเสียงรถด้วย อะบ้านผมตอนเช้า เอ่อ ข้างบ้านเขาจะตื่นไปตลาดกันตอนเช้าๆเนี่ยเอ่อตอนเมื่อก่อนผมก็ติดนะติดไปตลาดตอนสมัยออกกำลังกายเล่นกล้าม อะสมัยออกแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้ออกแล้วนะ <laughs> ออกอยู่แต่ไม่ได้เท่าเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนผมจะคุมแคลคุมอะไรก็เลยต้องลงตลาด ไปหาของมาทำกับข้าวด้วยตัวเอง ดูทรงเหมือนพ่อบ้านอะแต่จริงๆไม่ถึงจะทำกับข้าวเป็น อะ ทำกับข้าวเป็นแต่เป็นกับข้าวที่ สำหรับผมนะผมอร่อยผมอร่อยของผมคือ โนผงชูรส โนเครื่องปรุง <laughs> ให้คุณคิดสภาพต้มไก่อะ ต้มไก่ที่ไม่ได้ปรุงอะไรมากอะ เกลือ แล้วก็นอกนั้นก็จากผักเลย ได้จากเกลือแล้วก็จากผัก รสชาติจะออกจากมันจากแค่นั้นอ่ะ เพราะด้วยความที่คุมน้ำหนักไงผมจะพยายามพยายามที่ไม่เพิ่มโซเดียม ไม่เพิ่มอะไรมากอะน้ำตาลนี่มีเออเกลือ เกลือนี่มีโซเดียมไหมวะ จำไม่ได้แล้ว แต่ตอนนั้นคือกลั่นกรองมากคือนับนับทุกหยด จดทุกซดเลย <laughs> ทุกหยดทุกซด ทุกคำที่กินเข้าไปจะถูกกลั่นกรองออกมา เราไม่มีตัวหิว อามีแล้วเนี่ย ผมคุมแคลเลย แล้วคุมแคลแบบคุมแคลหนักมากอะผมช่วงนั้นผมน้ำหนักแปดเก้าสิบใช่ไหม แล้วผมต้องพยายามคุมแคลให้วันหนึ่งอะผมจะกินไม่เกินประมาณพันถึงพันห้า แล้วผมก็จะโหมออกกำลังกายหนักมาก เวย์โปรตีนเอาไม่อยู่นะบอกตามตรงนะ ถ้าผมโอเคเวย์โปรตีนมันช่วยนะ แต่ผมกินแล้วผมไม่อิ่มอะ ผมรู้สึกอะไรที่ผมกินอิ่มจะมีเป็นพวก พวกข้าว พวกแป้ง พวกเนื้อ นี่คือของที่ผมรู้สึกว่าผมอิ่มนะ มันอาจจะ อะเวย์โปรตีนอาจจะช่วยหลายอย่างหลายด้านเรื่องโปรตีนนะแต่สำหรับผมผมไม่อิ่ม ผมเลยไม่ชอบกินเวย์โปรตีน ผมเลยไปเน้นพวกกับข้าวที่กินซะมากกว่า แล้วก็พยายามคุมแคลให้ได้ ว่าวันนี้เรากินกี่แคล เรากินไปแล้วกี่แคลอย่างมื้อเช้า มื้อเช้าสำหรับผมผมจะเน้นมื้อเช้ามากมื้อเช้าสำหรับผมคือ สามสามถึงสี่ร้อย บางทีอาจจะไปถึงห้าร้อยด้วยซ้ำแล้วจากนั้นตอนเที่ยงกับตอนเย็น ตอนเที่ยงผมก็กินหนักแล้วแต่ตอนเย็นผมจะเบาเลยบางทีตอนเย็น ผมจะกินน้อยมาก น้อยที่ว่า แม่ต้องบ่นว่าป่วยหรือเปล่า ที่บ้านจะบ่นเลยว่าป่วยหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่า ตอนนั้นเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยนะ งดของมันทุกชนิด เพราะส่วนผมผมคิดว่าของมันอะคือของที่เป็นแคลที่ แคลหนักมาก ถ้าให้เทียบไข่ต้มกับไข่เจียวอะไข่ต้มแคลจะน้อยกว่าไข่เจียวหลายเท่าเลย อาจจะเท่าหนึ่งหรือสองเท่า น่าจะนะ เพราะตอนนี้อ่าจำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้คำนวณแคลก็ผมไม่ได้ออกกำลังกายแบบจริงจังแบบช่วงที่เล่นกล้ามลดน้ำหนักลดจาก แปดสิบหรือเก้าสิบโลเนี่ยลดจนเหลือ หกสิบโล ผมจากเอวผมจากเอวสี่สิบกว่า ผมลดเหลือเอวประมาณยี่สิบสามสิบ ลดหนักมากจริงๆนะ น่าจะแพ้ ตอนนั้นผมก็ happy นะ happy ด้วยความที่ ผม อ่า พวกป้าอ่ะป้าข้างบ้านอ่าป้าแหละป้าจริงๆเนี่ยแหละ ก็จะบอกว่าทำไมไม่วิ่งตรงนั้นตรงนี้ทำแบบนี้จะผอมไหมเพื่อผมผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะผมรู้ตัว ผมทำของผมแบบนี้ประจำผมจะผอม ผมทั้ง cardio วิ่ง แต่วิ่งนี่เป็นอะไรที่บัดซบมากเลยนะผมจำได้เลยผมวิ่งตั้งแต่ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะแล้วผมลืมเวลาผมวิ่งจน
残念だな。
อ่าวิ่งจากบ้าน ทะลุอำเภอ สิบกว่าโลแล้วก็วิ่งกลับอีกสิบกว่าโลกลับบ้านประมาณสามสี่ทุ่มถึงบ้านประมาณสามทุ่มผมแบบ บัดบัดซบอะ วิ่งสิบอะสิบน่าจะสิบสิบสิบกว่าโล กลับบ้านสามสี่ทุ่มไม่รู้อะแต่ดึกมากไม่รู้ว่าสามสี่ทุ่มหรอจำไม่ได้ด้วยซ้ำอาจจะดึกกว่านั้นอาจจะเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่ พอถึงบ้านปุ๊บ เป็นลมไม่เชิงเป็นลมแต่น็อกเลยพอถึงบ้านปุ๊บยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยเดินไปห้องเปิดประตูนอนนอนบนที่นอนไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรสักอย่างหลับไปทั้งแบบนั้นเลย เป็นครั้งแรกที่เราได้รู้ว่าควรตั้งเวลา ผมจะไม่นับ นับเวลาผมจะไม่ สนว่าเราวิ่งไปไกลแค่ไหนแต่ผมช่วงหลังๆผมจะนับเป็นเวลาว่า เราวิ่งไปกี่ชั่วโมงแล้วมากกว่า จริงๆส่วนหนึ่งก็กันตัวเองวิ่งลืมเวลาแหละ ส่วนใหญ่ผมจะกลับบ้านวิ่งไปกลับครับวิ่งบ่ายสามบ่ายสี่ ถ้าวันไหนไม่ไปวิ่งไกลก็จะไปวิ่งแถวๆโรงเรียนประถม สมัยโรงเรียนประถมก็จะมีสนามไว้ให้ผมวิ่งอยู่ ผมชอบไปวิ่งตรงนั้นประจำเหมือนกันนะ อ่ะได้ไปเจอเด็ก เด็กอ่าพวกน้องๆอ่ะ รุ่นน้องอ่าเรียกรุ่นน้องได้เลยถึงตัวเองจะยี่สิบกว่าแล้วก็เถอะ แต่รุ่นน้องเด็กประถมแหละแต่ก็ขวบสิบขวบเขาจะมาเตะบอลมาวิ่งเล่นตะกร้อเล่นวอลเลย์ อ่ะผมก็ไปวิ่งที่สนามนั่น ไม่ได้เล่นอะไรกับเขามากหรอกเด็กอ่ะ รู้สึกว่าถ้าเราเล่นกับน้องเขาบางทีแบบ มันก็อยากเล่นแหละแต่กลัวเลยแบบกลัวด้วยความที่ ตัวน้องน้องตัวเล็กมากผมกลัวจะแบบ ชนน้องแล้วน้องล้มกระดูกแตกอะไรเงี้ย อ่ะมันอาจจะดูเวอร์กันจริงแต่ตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นจริง
守りたいもんがあるからね。
เพื่อนแล้วเราไม่มีหิว แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อันโดนเราแรง ใช่ ตอนนั้นผมวิ่ง แล้วผมแบบผอมอ่ะ ภายในครึ่งปีอ่ะ น่าจะครึ่งปีแหละ ผมลดจาก เก้าสิบกว่าโลเหลือ อาจจะไม่ถึงครึ่งปี น่าจะให้ตีไปครึ่งปีแล้วกัน ผมลดจาก เก้าสิบกว่าโลเหลือประมาณ หกสิบ หกสิบกว่าโล เป็นการลดที่ โอเค มันอาจจะดูแบบ อ่า ไม่ได้ไวนะ แต่สำหรับผม ผม ผม ผมคิดว่าผมไวมากเลยนะ แล้วผมคิดว่า ตอนนั้นรู้สึกตัวเองแบบ อ่า ดูเป็นคนมีระเบียบวินัยมากเลยอะ แบบทำวิ่งทุกเช้า cardio ตื่นตีห้ามาออกกำลังกาย อ่ะ แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็หลับ <laughs> ผมผมนอนเยอะมากนะ ช่วงผมออกกำลังกายผมผมแบบแทบแทบใช้ชีวิตครึ่งนึงไปกับการนอนอ่ะ ผมตื่นตีห้าผมออกกำลังกายเพราะผมหลับ น่าจะออกกำลังกายเสร็จเกือบเกือบหกหกโมงเช้าแล้วผมก็หลับ ผมก็ตื่นสิบโมง ตื่นสิบโมงอ่ะจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตยาวอ่ะ ใช้ชีวิตสิบโมงนู่นนู่นนี่นั่นอ่ะไปวิ่งไปถ้าผมไม่ไปวิ่งผมก็ cardio ช่วงออกกำลังกายผมจะอยู่ที่ประมาณ ไม่บ่ายสามก็บ่ายสี่แต่ไอตีไปว่าบ่ายสี่สี่โมงเย็นอ่ะเรียกบ่ายไหมเรียกเย็นแล้วกันสี่โมงเย็นถึงประมาณหกโมงหรืออาจจะเกินไปเป็นถึงสองทุ่มอาจจะให้ตีไปหกโมงแล้วกัน ประมาณสองสามชั่วโมง หลังจากนั้น ผมก็จะไปใช้ชีวิต แล้วผมก็จะไปนอน ผมจะนอนไวมาก ผมจะนอนประมาณก่อนสามทุ่มหรือสี่ทุ่ม เพราะผมเหนื่อย ผมร่างกายผมใช้พลังงานไปอย่างเยอะมาก แต่ผมกินข้าวเป็นเวลามากเลยนะ ตอนเช้าผมจะกินเลย ตอนเช้าผมจะไม่เกินเที่ยง ตอนเที่ยงผมจะไม่เกินบ่ายสอง ส่วนตอนเย็นผมจะไม่เกินหกโมงเย็น เวลากินข้าวผมจะเป็นประมาณนั้นอ่ะมันไม่ต้องไปทำตามนะ อันนี้เป็นวิธีสำหรับผมอะผมใช้แล้วผมโอเคกับวิธีนี้ ไม่จำไม่ใช่ที่ว่าคนอื่นมาฟังผมแล้วเขาจะไปใช้แล้วมันได้ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าผมผมจะเน้นไปพวกวิ่งพวกขยับร่างกายซะมากกว่า เพราะช่วงลดน้ำหนักอ่ะผมไม่ได้เน้นอ่าบางไม่รู้สิสำหรับผมมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่ง มันคิดว่าก่อนออกกำลังกายอ่ะมันมันก็เป็นคนตัวอ้วนอ้วนตัวใหญ่อ่ะอาจจะไม่อ้วนอะแต่ตัวใหญ่ออกกำลังกายมันบอกพี่ผมวิดพื้นเหนื่อยมากเลยผมก็คิดผมก็บอกไปนะแบบลดน้ำหนักตอนแรกอะไม่ต้องไปวิดพื้น ถ้าผมผมคิดว่าการวิดพื้นอ่ะมันมันจะเล่นนะอ่ะมันจะเล่นอ่าอกใช่ไหมอกกับแขนกับไหล่อ่ะมันจะอยู่ทรงประมาณนั้นจำไม่ได้แล้ว อย่าหาอะไรมันจากผมคนที่ลืมอ่ะแต่ผมมันจะอยู่โซนโซน ใช่ ผมเลยบอกรุ่นน้องว่าอย่าไปวิดพื้น ต่อให้มึงวิดพื้น ไปเป็นชั่วโมงได้อะโอเค มึงได้กำลังแขนแน่นอนแต่ อย่าลืมจุดประสงค์หลักของการลดน้ำหนัก ผมบอกรุ่นน้องผมแบบนี้ การลดน้ำหนักเราคือให้ร่างกายเราเผาผลาญนะ แล้วอะไรที่เผาผลาญได้ดีที่สุดอะมันไม่ใช่วิดพื้นแน่นอนอะสำหรับผมนะเพราะวิดพื้นเราได้ใช้แรงแขนโอเค อาจจะเกร็งตัวนั่นนี่หน่อยถ้าผมวิดพื้นคือ ทำหน้าอกอะกล้ามอกหน้าอก ทำแขน แล้วเพื่อนผมอ่ารุ่นน้องอะเรียกเพื่อนหรือเรียกรุ่นน้องอะมันอ้วนอะมันตัวใหญ่แล้วมันอ้วนแล้วพุงอะ อยากจะเอาพุงออก แต่ไปวิดพื้น อืม แปลกนะผมก็เลยแนะนำให้วิ่งดีกว่าแบบวิ่งไม่ก็เต้นดีกว่า กระโดดตบอะไม่รู้สิทำไม่ได้แล้วแต่ผมว่าไม่วิ่งก็เต้นอะเลือกเลือกเอาเถอะ ผมสนุกนะช่วงออกกำลังกาย ช่วงแรกทรมานช่วงหลังสนุก ทรมานกับการที่อะกูต้องมาคุมอาหารกินข้าวก็กินไม่ได้เยอะแต่พอเราชินไปประมาณหนึ่งอะ พันแคลสำหรับ พันแคลสำหรับผมหนึ่งวันนี่ผมผมรู้สึกว่า พอแล้วก็ออกกำลังกาย กินพันแคลออกกำลังกายผมโอเคผมพอนะช่วงนั้น พอหลังที่มันอยู่ตัวแล้วร่างกายเหมือนร่างกายปรับตัวได้ มันจะโอเคกับพันแคลมาก พันแคลถึงพันห้า มีครั้งหนึ่งผมออกกำลังกายจน หัวใจเต้นอะเต้นแบบ อะถ้าใครดูไซตามะคิงเอนจินอะประมาณ feel นั้นอะ <laughs> ถ้าคนรู้จักก็ประมาณแบบหัวใจเต้นจน ผมยืนอะผมผมยืนแล้วผม ผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองแบบตุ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 บแบบ จะตายไหมตอนนั้นคิด feel นั้นเลย จะตายไหมวะ เพราะเพราะตัวเองคือจะเป็นลมแล้วแบบหน้ามืดมาก feel เหมือนแบบน้ำตาลในเลือดต่ำอะถ้าคนเคยเป็นน่าจะเข้าใจ ตอนนั้นคือแบบจะตายแบบ ขาไม่มีแรงอะ แบบร่างกายไม่มีแรงหายใจถี่แบบหายใจไวมากหายใจไม่ทันอะแล้วหายใจรู้สึกแบบเหมือนปอดจะฉีกอะตอนหายใจอะ แบบเหนื่อยเหนื่อยแบบปอดปอดจะฉีกอะ feel แบบนั้นเลย ตอนนั้นคือ เหนื่อยเหนื่อยอยากพักขนาดตอนพักพักก็แบบ <gasps> หายใจแบบยิ่งกว่าหมาตอนร้อนอะยิ่งกว่าหมาวิ่งอะ โอ้ยสภาพร่างกายตอนนั้นรู้สึกแบบ อยากจะตายอะจะตายให้ได้อะ จริงจริงๆอาจจะเพราะช่วงนั้น ช่วงใหม่ๆด้วยมั้งแล้วเหมือนร่างกายได้รับสารอาหารหรือพลังงานหรือแคลไม่พอผมคิดไปประมาณนั้นนะหรือบางทีผมอาจจะออกกำลังกายหนักเกินก็ได้ มันก็หนักจริงๆอะพวกออกกำลังกายแบบเป็นเซตเซตหนึ่งพักสิบวิเซตพักหนึ่งสิบ เซตหนึ่งอะประมาณ อะไม่รู้นะทำกี่ครั้งอะแต่จะกะเวลาเซตหนึ่งประมาณสี่สิบวิแล้วเราก็จะพักสิบวิแล้วก็ทำเซตต่อไปเลย ผมทำต่อเนื่องไปแบบเนี้ยสี่สิบนาทีหรือบางทีก็ชั่วโมงหนึ่ง ใช่แล้วก็สภาพผมว่าเป็นอย่างที่พูดแหละเหมือนจะตาย ทำให้เรารู้ว่าโอเคมันเกินตัวเรามากแต่หลังจากนั้นพอวันวันต่อๆมาพอเราเป็นครั้งหนึ่งวันต่อๆมาถ้าเราฝืนทำไปได้ร่างกายเราเหมือนว่ามันจะปรับตัวได้ แต่ผมก็พักนะผมไม่ได้แบบออกแบบโหมทุกวันอะ ผมก็จะมีวันบางวันอะอาทิตย์หนึ่งผมจะพักสองวันหรือไม่บางครั้งอาทิตย์หนึ่งก็จะพักวันเดียว หมาเห่าอะไรนะ สนุกมากแล้วก็ทรมานมาก อะ โอ้เหมือนเราจะนอกเรื่องเหมือนเรามาเล่นเกมแต่เรามาฟังผมเมาส์เพิ่มมากกว่าเอาเราโฟกัสที่เกมดีกว่าเออเรื่องออกกำลังกายผมอะ เท่านั้นแหละ ถ้า อยากรู้เรื่องอื่นก็รอฟังวันอื่นอะ เดาอารมณ์ไม่ได้ <laughs> วันไหนอยากเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ดวง
月の光よ。
อะจริงๆสมัย <laughs> อ่าพูดเดี๋ยวละมันจะมีช่วงหนึ่งก่อน Discord จะมาจะเป็นสมัยไลน์กลุ่มไลน์อะ เอ่อ ถ้ามี ถ้ามีคนทันก็น่าจะทันอะกลุ่มไลน์จะเป็นกลุ่มไลน์ที่ เป็นกลุ่มไลน์กลุ่มต่างๆอะเราจะเจอแบบแอคไลน์ประมาณแบบ เขาเรียกแอคไลน์ตอนนี้สงสัยถ้าเป็นตอนนี้เขาจะเรียกประมาณ feel roleplay อะเป็นไลน์คุยกัน roleplay ประมาณนั้นอะ แต่ตอนนั้นมันเป็นแอคไลน์ผมเรียกแบบเนี้ย แล้วเขาจะ role เป็นแบบหมอนั่นนี่นั่น เด็กเสียเป็นเสีย อ่าแต่บางคนก็เป็นเด็กเสียจริงๆนะ <laughs> ในไลน์แล้วผมก็ ไป จับพลัดจับผลูคือน้อง น้องก็ตะลอนไปทั่วแล้วก็ดึงผมเข้าดึงผมเข้าผมก็ โอ้ ช่วงนั้นเป็นช่วงเด็กอะช่วงมต้น พอเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็ โหสุดยอดไปเลย feel แบบนั้นเลย เพราะแบบไม่รู้จักอะเราไม่รู้จักคำว่า roleplay หรือเป็นแอคนู่นนี่นั่นอะ แอคไลน์แอคอะไรสักอย่างไม่รู้อะแต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้คำว่าแอคมันใช้อะไรแอคหลุมแอคทวิต แต่สมัยนั้นเป็นแอคไลน์ยังไงไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ผม ผมเป็นเด็กเด็กที่อยากรู้อยากเห็นโลกมากแล้วก็โดนเตาะนั่นนี่นั่น ในห้องแบบ โอ้พูดได้แล้วมั้ง แบบส่ง อ่าชวนกันไปคอ กิ้งกิ้งอะ อ่า เขาเรียกอะไรตอนเนี้ย ตอนที่กับตอนนั้นน่าจะเหมือนกันอะ คอเหมียวเรียกคอเหมียวเหมียวเหมียว <laughs> เนี่ย ผมจะเรียกช่วงนั้นนะเขาชวนกันไปคอเหมียว แล้วข้าวเหนียวแบบ feel แบบโอเคบางทีแบบผู้ใหญ่ชวนเด็กอะแล้วผมก็ไม่รู้ภาษาภาษาแต่พอโตมานึกได้แบบ มันก็ไม่ดีๆเหมือนกันนะบางทีแบบ มันจะมีอ่าตอนนั้นผมเป็นเด็กไงผมก็จะมีรู้จักพวก พี่อะเป็นรุ่นพี่อะเรียกพี่แล้วกันไม่เรียกรุ่นพี่แล้วไม่รู้จักกันในชีวิตจริงแต่รู้จักในไลน์พวกนั้นอะ เด็กมต้นอะเด็กมต้นไม่รู้ภาษาภาษาแล้วก็โดน ผู้ใหญ่วัยน่าจะ วิไลอะอะเป็นรุ่น รุ่นวิไลอะ ชวนคุย อะแล้วก็ชวน ข้าวเหนียว ใช่ เป็นเหมือนประวัติศาสตร์ที่แบบทำอะไรแบบนั้นนะทำข้าวเหนียวข้าวเหนียว ทำไหมทำ <laughs> มันมันอาจจะดูไม่ดีนะแต่ทำแต่ทำในที่นี้คือ เปิดโลกอะเปิดโลกแบบ เปิดแบบโห โห feel ประมาณครั้งแรกแบบหูโหอย่างครั้งแรกตอนนั้นคือแบบนั้นเลย มันมันมันก็มีในหนังในอะไรพวกนั้นแหละแต่เราไม่ได้เห็นแบบเห็นแบบ real time อะแล้วพอเห็น real time แล้ว หูโหมันตะลึงด้วยตะลึงที่ความแบบโอเคพี่เขาก็หน้าตาดีน่ารัก แล้วตะลึงด้วยความแบบโอเคสมัยนั้น พี่เขาใจกล้ามาก <laughs> เป็นการคมเหนียวครั้งแรกที่ โอเคผมผมทำไม่เป็นอะผมไม่ได้เปิดกล้องหรืออะไรกับพี่เขาอะเพราะด้วยความที่เป็นเด็กอะเด็กอายอะแล้วพี่เขาแบบพี่เขาแบบ ชวนคุยนั่นนั่น สำหรับตัวเองนะตัวเองก็เปิดสองหน้าตัวเองแบบไม่ได้เปิดโชว์อ่าไส้เดือนให้พี่เขาดู โชว์หนอนโชว์ไส้เดือนเรียกไส้เดือนเรียกหนอนเรียกไปเถอะ โชว์หนอนหรือไส้เดือน โชว์กล้วยอะไม่ได้โชว์อะไรให้พี่เขาดูก็เปิดหน้าแล้วพี่เขาก็ อ่า เปิดโคโคนม เปิดนมใช่ไม่โคนมแบบเปิดนม แบบ หัวเด็กอะ มันกามมากเลยตอนนี้เรากามมากเราเปลี่ยนเรื่องเราดูเกมมาดีกว่าครับ อะยังเหมือนเช่นเคยนะถ้าอยากรู้ติดตามคลิปต่อไปบางทีผมอาจจะเล่าเรื่องพวกนี้อีกก็ได้แต่จะไม่ใช่เรื่องใต้สะดืออะ ยูทูบ คงไม่กรองถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง ใช่ไหมใช่แหละ อะ พอโตมากับตอนเด็กอะตอนเด็กรู้รู้สึกแบบ มันเป็นเด็กสอนรู้สอนเห็นอะมันเด็กหื่นๆอะแต่พอโตมารู้สึกแบบ เหมือนเอาไปลงกับตอนเด็กเยอะตอนโตมันเหนื่อยกับเรื่องพวกเนี้ย รู้สึกแบบฮะ ฮะ ก็อืม รู้สึกแบบมันเหมือนเป็นเรื่องปกติที่ผมไม่ได้สนใจอะไรมากเท่าตอนเด็กอะที่รู้สึกแบบอยากรู้อยากเห็นก็นั่นแหละโตขึ้นแล้ว ผ่านไปเยอะเจอมาเยอะแล้วมั้ง ก็ยังคงเหมือนเดิมนะ สำหรับวัยรุ่นสมัยนี้พกถุงยางครับ <laughs> ถ้ายังไม่อยากเป็นคุณพ่อไว้ใส่คุณแม่ไว้ใส่พกถุงยางครับ เชื่อผมเถอะ การเลี้ยงลูกมันเหนื่อย ไม่มีลูกนะ แต่มีหลาน แค่เลี้ยงหลานผมก็เหนื่อยจะตายละ ด้วยความที่ลูกพี่ลูกน้องอาจไปทำงาน แล้วก็ปล่อยหลานไว้กับป้า ป้าก็ชอบเอาหลานมา มาเที่ยวอยู่บ้านผม แล้วหลานก็ยังมายืมโทรศัพท์ ล่าสุดก็เพิ่งทำแตกไปแล้ว <laughs> หน้าจอยับเยิน เลี้ยงหลานนั่นแหละ เหนื่อยครับ เชื่อเถอะ ถ้า ถ้าเป็นวัยรุ่นอะ วัยรุ่นคงไม่พร้อมรับภาระอะไรแบบนี้หรอก ไม่ใช่ภาระ วัยรุ่นอะจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลเด็ก อย่าเรียกว่าภาระ เพราะเขาเกิดมาแล้ว วัยรุ่นส่วนใหญ่ เขาไม่พร้อมที่จะดูแลเด็กหรอก ผู้ใหญ่ส่วนมากก็ เป็นฟีลแบบนั้นเหมือนกันอะ ไม่รู้สิสำหรับผมนะ อ่า นอกจากมีเงินไม่พอ ต้องมีเวลาให้ลูกด้วย
ここは私に任せて。心配ご無用です。私の小鳥たち。
มันไม่มีความรักไหนจะเทียบเท่าความรักกับพ่อกับแม่จริงนั่นแหละ อ่ะต่อให้เป็นถึงอาญาติก็ตามแต่แต่ มันไม่เท่าพ่อเท่าแม่จริงๆอ่ะ อย่างอ่ะถ้ามีลูกลูกลูกเกิดมาเด็กอ่ะเด็กเด็กที่อยู่กับคุณย่านานๆแล้วนานๆเจอพ่อเจอแม่อันเด็กอาจจะผูกพันกับย่า ก็นั่นก็จริงอ่ะ มันก็จริงเหมือนกันนะแต่ถ้าผมผมก็คิดนะมันก็ไม่เท่าพ่อเท่าแม่จริงๆอยู่ดีอ่ะ เด็กก็ยังอยากเจอพ่อเจอแม่แหละถึงจะแบบอยู่กับย่านานๆอ่ะ แต่อาจจะเด็กด้วยความอยู่กับย่านาน ถ้าถามชวนไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาก็คงไม่อยากไปเขาก็คงอยากจะอยู่กับย่าเขาเหมือนกันอ่ะ โอเคแต่ ในช่องผมอาจจะไม่ได้สาระอะไรมากนะหรืออาจจะไม่มี แต่ถ้ามันฟังคนบ่นแบบเงาๆไม่รู้จะทำอะไรมานั่งฟังผมบ่นก็ได้ผมบ่นเก่งมาก ประสบการณ์ชีวิตผมไม่ได้เยอะนะ แต่เรื่องแปลกๆในชีวิตผมก็พอตัว เอาจริงๆเพื่อคนเปลี่ยนตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ไม่ทันแล้วเพื่อน เพื่อนคนเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ย ถ้ามีตัวนี้ไม่ก็ตัวเนี้ยชนะละ น่าจะแพ้ อ่าเราจะจบคลิปกันถ้าตอนนี้เราแพ้นะ เกือบครึ่งชั่วโมงวันนี้ก็ คลิปนานกันนะ เนี่ยพอเราพูดอะไรไปเออมันมันจะเพลิน ผมสนุกนะสนุกกว่าเล่นเกมอีก พูดแล้วสนุกกว่าเล่นเกมอ่ะ
本気で来るよ。
この世で一番大切な人はあなたよ。
รู้สึกเหมือนจะไม่ชนะเลยฮะ ในอีตังโมเมนต์ใช่ไหม ตัวใหม่ทำอะไรได้ตัวนั้น เอส อาร์ ผมไม่รู้ skill ฮะ อืม ระเบิด ขาทุ่ม เนี่ยอีตังโมเมนต์ อ่ารีบๆแพ้ก็ได้นะอยากจบคลิป <laughs> อยากนอน ขาทุ่มน่าจะชนะละ
忘れないから。あなたをそんな姿にしたやつは誰？
เจียวเตสานโร โชคาวายกันแต่กุมเมนนะ อ้าว ลืมไป ลืมไปว่าตัวเองเป็นหัวห้อง ลืมไปว่าทุกวันไม่ได้จะได้สนใจ ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ลืมไปว่าชีวิตก็บ้าขนาดไหน ตึมตึมตึม หิวข้าวจังนะ เหมือนเพื่อนยังงงกับชีวิต เนื่องจากเพื่อนไม่ขยับเลยก็ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ มันไม่ขยับจริงๆอะเนี่ย เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับไว้จะมาเล่าอะไรใหม่ๆให้ฟังกัน บ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า